เด็กไทยก้าวเข้าสู่ห้องปั้นดินเหนียวเต็มไปด้วยแสงอบอุ่น พวกเขาแตะดินเหนียวอย่างเบามือเพื่อเริ่มงานศิลป์ เด็กๆ เริ่มหมุนแป้นปั้นอย่างตั้งใจ เพื่อนๆ เตรียมจัดนิทรรศการผลงานเครื่องปั้นดินเผาไทย เพื่อนชาวต่างชาติมาถึงโรงเรียนอย่างตื่นเต้น เด็กไทยเริ่มเล่าประวัติหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาอย่างกระตือรือร้น เรื่องราวเริ่มต้นที่เกาะเกร็ด บ้านของชาวรามัน บรรพบุรุษรามันเป็นผู้เริ่มต้นการปั้นดินเผา งานปั้นเครื่องดินเผาเริ่มจากความต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน พวกเขาผลิตโอ่งหม้อ ครก และเครื่องใช้ต่างๆ ในอดีตเครื่องปั้นดินเผาถูกแลกเปลี่ยนเป็นข้าวสารและของใช้ต่างๆ เมื่อกาลเวลาผ่านไปเกิดโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดเล็ก งานปั้นถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อสานต่อหัตถกรรมของไทย ลูกหลานชาวรามันปัจจุบันยังคงรักษาภูมิปัญญาไว้ หม้อน้ำลายวิจิตรคือผลงานเอกของเกาะเกร็ด ลวดลายงดงามปรากฏที่ฐาน ตัวและฝา เพื่อนต่างชาติตื่นตาตื่นใจกับความประณีตของงานเครื่องปั้นดินเผา ทั้งนี้เครื่องปั้นถูกพัฒนาให้หลากหลายตามยุคสมัย มีการใช้เทคโนโลยีร่วมกับงานฝีมือ เด็กๆ ทดลองออกแบบลวดลายใหม่ด้วยจินตนาการ เพื่อนๆ ชาวต่างชาติลองปั้นดินเหนียวด้วยความสนุกสนาน ทุกคนได้เห็นความหลากหลายของงานปั้นไทย หัตถศิลป์หนึ่งเดียวในโลก เด็กไทยอธิบายว่าเครื่องปั้นคืออัตลักษณ์ของชาติ เพื่อนต่างชาติเข้าใจคุณค่าและวัฒนธรรมไทย นิทรรศการเริ่มต้นขึ้นอย่างงดงามและเรียบง่าย ผู้ชมชื่นชมผลงานที่เด็กๆ สร้างสรรค์ขึ้น ตัวแทนเด็กไทยมอบของที่ระลึกเป็นหม้อดินเผาที่งดงาม เพื่อนชาวต่างชาติดีใจและรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนร่วมกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแห่งมิตรภาพ คนไทยภาคภูมิใจในภูมิปัญญาที่มีรากฐานมาจากดิน วิจิตรศิลป์หนึ่งเดียวในโลก
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องศิลปะจากดินครับ นั่นก็คือเรื่องราวของเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ด ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่ามากๆ แต่ก็กำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ในยุคสมัยใหม่เหมือนกันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จากดินก้อนหนึ่งที่ดูธรรมดาธรรมดา ผ่านฝีมือและก็หัวใจของช่างปั้นชาวมอญบนเกาะเกร็ด มันได้กลายมาเป็นงานศิลปะที่มีชีวิตชีวาขึ้นมา เรื่องราวของเครื่องปั้นดินเผาที่นี่เลยไม่ได้เป็นแค่ภาชนะครับ แต่มันคือมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยๆ ปีเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาดูกันให้ลึกกว่าเดิมดีกว่าว่า อะไรที่ทำให้งานฝีมือชิ้นนี้มันพิเศษขนาดนั้น คือต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เครื่องปั้นดินเผาธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือมรดกที่มีชีวิตของชาวมอญเลย จุดเด่นก็คือลวดลายที่แกะสลักด้วยมือแบบละเอียดมากๆ สีสันก็เป็นเอกลักษณ์ แล้วรูปทรงก็สวยงาม ทั้งหมดนี้แหละครับที่ทำให้เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดมีคุณค่าแล้วก็เป็นที่จดจำ แต่ว่าเรื่องราวมันไม่ได้สวยงามเสมอไปครับ ประเพณีที่สืบทอดกันมานานขนาดนี้กลับต้องมาเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่เลย ทั้งจากสังคมที่เปลี่ยนไป แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจที่อาจจะทำให้มรดกชิ้นนี้หายไปตลอดกาลก็ได้ อย่างที่ช่างฝีมือรุ่นเก่าท่านหนึ่งที่ใครๆก็เรียกว่าป้าอ้อมเล่าให้ฟังเลยครับว่า คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาเริ่มมองไม่เห็นอนาคตในอาชีพนี้แล้ว รายได้มันไม่แน่นอน งานก็หนัก พวกเขาก็เลยเลือกที่จะไปทำงานในเมืองใหญ่กันแทน แล้วปัญหานะครับ มันไม่ได้มีแค่เรื่องคนรุ่นใหม่ แต่ปัญหาที่อาจจะใหญ่กว่านั้นก็คือ ทรัพยากรที่เคยเป็นหัวใจหลักของศิลปะแขนงนี้ มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยดินที่ใช้ปั้นก็หาได้ฟรีๆบนเกาะเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว ต้องสั่งซื้อมาจากที่อื่นอย่างปทุมธานี ราคาก็สูงขึ้นมาก เพราะต้นทุนมันเพิ่มขึ้นแบบนี้ มันก็กระทบกับกำไรของช่างฝีมือโดยตรงเลยครับ หลายคนก็เลยต้องยอมเลิกอาชีพนี้ไป ทีนี้พอเจอกับวิกฤตแบบนี้เข้าไป คุณลุงพีกับป้าอ้อมสองสามีภรรยาช่างปั้นดินเผา ก็เลยตัดสินใจว่าต้องหาทางใหม่แล้วล่ะ เพื่อรักษาทั้งอาชีพ แล้วก็มรดกของครอบครัวเอาไว้ให้ได้ คำพูดของป้าอ้อมที่ว่าถ้าไม่มีใครสืบต่อ มันก็จะหายไป เนี่ยแหละครับ มันกลายเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมากๆ จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย นั่นก็คือไอเดียของการเปิดเวิร์กช็อปสอนปั้นดินเผา คือแทนที่จะนั่งรอให้ลูกค้าเดินเข้ามาหาอย่างเดียว พวกเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่สนใจ ให้เข้ามาลองสัมผัสเสน่ห์ของการปั้นดินเผาด้วยตัวเองเลย ตั้งแต่นวดดินขึ้นรูปไปจนถึงการเขียนลาย แล้วไอเดียนี้แหละครับที่มันสุดยอดมาก เพราะมันไม่แค่ช่วยรักษางานฝีมือนี้ไว้นะครับ แต่มันยังช่วยต่อยอดให้มันพัฒนาไปอีกขั้นด้วยโดยเริ่มจากการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วราคาก็คือเข้าถึงง่ายมากๆครับ แค่คนละ100 บาทเท่านั้นเอง ใครๆก็สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลงมือปั้นดินเผาด้วยตัวเองได้ มันไม่ใช่แค่การมาเรียนธรรมดานะครับ แต่มันคือโอกาสที่ผู้มาเยือนจะได้สร้างผลงานชิ้นเดียวในโลกกลับบ้านไปด้วย มันเป็นการสร้างความผูกพันกับประเพณีที่สวยงามนี้ ผ่านประสบการณ์ตรงเลย แล้วมันก็ยังไม่จบแค่นั้นครับ คนรุ่นใหม่อย่างลูกสาวของคุณลุงคุณป้า ก็เข้ามาช่วยต่อยอดธุรกิจของครอบครัวไปอีก ด้วยการเพิ่มกิจกรรมระบายสีเข้ามาในเวิร์กช็อป ซึ่งอันเนี้ยดึงดูดเด็กๆ ได้ดีมากๆเลย กิจกรรมระบายสีเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยสร้างสมาธิและความมั่นใจให้เด็กๆนะครับ แต่มันยังเหมือนการปลูกฝังความรักในศิลปะและวัฒนธรรมให้กับคนรุ่นใหม่ด้วย ซึ่งก็จะช่วยให้มรดกของครอบครัวยังคงอยู่ต่อไปได้อย่างยั่งยืนเลย ทีนี้เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสอนอะไรเราบ้างเกี่ยวกับการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในโลกยุคใหม่แบบนี้ เครื่องปั้นดินเผามอญอยู่รอดมาได้ ไม่ใช่เพราะการยึดติดกับอดีตนะครับ แต่เป็นการปรับตัวอย่างชาญฉลาดมากๆ โดยการเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมมาผสมกับไอเดียใหม่ๆ อย่างการเปิดเวิร์กช็อปแล้วก็การเพิ่มกิจกรรมระบายสีเข้ามานี่แหละครับ ข้อคิดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ประเพณีนี้มันเป็นมากกว่าแค่ผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ขาย แต่มันคือสมบัติทางวัฒนธรรมที่สามารถเติบโต แล้วก็รุ่งเรืองไปพร้อมกับยุคสมัยได้จริง ๆ เรื่องราวจากเกาะเกร็ดนี้นะครับ เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ทรงพลังมากๆสำหรับอนาคตของมรดกในทุกๆที่เลยครับ
นิทานส่งเสริมภูมิปัญญาไทย จากรุ่นสู่รุ่น เครื่องปั้นดินเผา หัตถศิลป์วิจิตรไทย สร้างสรรค์ผลงานโดย นายธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ธัญวริณณ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สมุทรปราการเขต1